โอ้ขอท่าขอท่าโอ้เบรกได้แฮนโอ้โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อกับบ่จิตคือเก่าเด้อเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้เนาะทางบ่จิตเองนะพาทุกคนมาอยู่ที่เพื่อนของแม่เฒ่าปีเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่ะมานี่เนาะอ่าทางบ่แสนเพิ่นน่ะอ่าซื้อของเนาะพ่อพี่น้องมาให้ทางอ่าน้องๆเพิ่นเพราะว่ามีทางผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะเพิ่นน่ะได้ฝากเงินมาให้ทางบ่แสนเพิ่นน่ะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยก็มีหลายอย่างในแนวอยู่เนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวทางบ่จิตเองเนาะ สิพาทุกคนไปเบิ่งว่าอ่าบ่แซนเพิ่นเนาะอ่าซื้อหยังมาแหน่อ่าให้กับครอบครัวของแม่เฒ่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปเนาะโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอพี่น้องตอนนี้ก็ทางทีมงานเนาะได้เอารถไถไปปะไปพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้ทางอ่าทีมงานเฮาเนาะเอาสบายดีสบายดี
โอ้ยสบายดี
<laughs> ป้าฮ้อนเนาะ
บ่ได้เอา
ผู้ใดเป็นซุปเปอร์รถบ่บุญเผย
เองพี่น้อง
<laughs> โอ้เสมอยก่อนเนาะ
พามาแบบไรบางวันอาทิตย์เกิด
การเดินทางก็
อืม
บีแข่งจนปั้นตะกี้เว้ย
ตัดโค้งมาเลยตรงให้โดนป้าโดนดอนมาเลยพี่น้องดัดมาเลย
สิได้เมื่อใส่สโลมอีกแล้วเบิ่ง
อีกแล้วบ่โอ้ยเนาะ
ปรึกษาว่าสิได้มาแบบสบายสบายแน่
อืมไปซะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่ามีหยังแน่เนาะสิถามได้บัดให้ทางทีมงานอ่าพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยไปเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่ตาสบายดี
โอ้ยกราบสบายดีเด้อ
โดยโดย
น้องลุงป้าอาอาเบิดสุขุสุคน
ไปไปเจ้าก่อน
ไปป้าเอาแล้วบ่แสนก็สินอนเว้นก่อน
บ่เสียสินอนเว้นก่อนบ่
มันแดดเนาะ พอเมื่อยก่อนเพิ่นว่ายังไปล้างหน้าล้างตา
โอ้ อืมไปเสร็จเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเนาะว่ามีหยังแหน่เนาะพ่อพี่น้องก็เดี๋ยวทางบ่จิตเนาะน่าสิพาทุกคนเนาะไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าฮ่าอยู่ในรถไถเนาะบ่ได้ก็เอารถไถของทางของบ่คำเพิ่นมาเนาะรถไถพ่อเฒ่าบ่คำเพิ่นนั่นแหละอ่าน้องชายเนาะพ่อพี่น้องก็มื้อนี้เนาะหาทางทีมงานเฮาก็มาพี่น้องมาก็เดี๋ยวทางบ่จิตเองเนาะสิมาเบิ่งว่าชื่อหยังแหน่มาฝากมาต้อนไปโดยโดย
โดยโดยโดย
ปาโตคืองามแท้นี่ฮะคักแท้นี่เนาะอ่าโดยอ่าสบายดีเด้อเนาะอ่าสบายดีสบายดีเฮ้ยน้องเฮ็ดจังไดโดยสบายดีเด้อไม่เท่าเด้อ
สบายดีสบายดี
โดยบ่เห็นนะบ่
เอาลงไปเบิ่งรถเลย
เห็นนะบ่มักบ่ <laughs> ป้าบ่เห็น
เอาวันนี้เอาปากกาตาลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะจาก
ผักกระตาดบ่
ทางทีมงานเอาลงขึ้นเอามาอยู่เนาะ
ทีมงาน มาเด้อมาเด้อ
ลงก่อนเนาะเอาเครื่องลง
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมมาแม่
เครื่องเงินก้อนพี่น้องเอ๋ยเนาะ
เนาะคนเครื่องนั่นกับเผาอ่าเฮ็ดแล้วกับเผาไปเวียกกันนะพี่น้องเอ้ยอ่ามีหลายทางไปอยู่เนาะอ่านี่แหละเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้เบิ่งวันเสาร์แม่นบ่
โดย
โอ้จื้ออยู่บ่ล่ะบ่ว่าว่ามื้อวันเสาร์สิมีแนวมาต้อนนะ
โดย
อ่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยป้าคือหลายอันแท้บ่แสนคือหลายแนวแท้นี่เนาะ <laughs> โอเคเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเอิ้นทางทีมงานมาก่อนเนาะ
ปีมือหนาวแต่นี่
อืม อืมมาเซ็นต้องมือเองเลยบ่
อากาศ
ได้บ่เอ๊บโอ้เอากระตาดบ่จิตอันน่ะเป็นมือกล้องให้บ่เสียนำแน่พี่น้องได้บ่ได้บ่ได้อยู่เนาะ
อากาศแค่หนึ่งพี่น้องเนาะเอาไว้นี่
อ่า เอาไว้ใช้ไม่เท่าเอาใช้ใช้นี่นะ
นี่เด้ลูก
นี่นี่ดิ
ฮะ โอ้ข้างนี่บ่
แม่นแม่น้
โอ อ่า ไปตารางก่อนบ่ไปหันก็ได้นะบ่เสียน
เออทั้งทางทางนั่นก็ได้
ไว้ใส่ไข่นี่ดิ
กลางนี่
อืม
ยันพ้นพระแต่ย่ามพ้นเรียบร้อยนี่
โอ้ไป
เออไว้หันเลยลูก
อ่าลงมา
มาขี่มึงดูนี่
ไปเฮ้ยให้เจ้าของรถนั่น
เอามาครับเอามามาครับเอานี่
ไปได้ไหมไปเอานะน้อง
โอ้โทษจับจับ
อืม
จับรถถีบลูก
อ่า
อืม
ขี่เป็นอยู่ป่ะครับฮะ
ที่เป็นปะ
ขี่เป็นอยู่เนาะ
ลองหมดเลยจ้ะ
ลองอยู่ดีใจว่าดีลองอยู่เป็นลองอยู่ขึ้นขี่มึงอยู่
ลองดู
ขึ้นทางพุ่นเด้อเอาขาข้ามขึ้นก่อน
แต่ว่ามันสูงพวกก็เอาอ่านลงให้น้องคนนี้เอาเผยเออ
เพิ่นว่าบ่มีรถขี่ไปโรงเรียนว่าซั่นเนาะ
เอามาบุญเผย
นี่นี่อ่าแล้วก็ปั๊บอ่านลงอีกก็ได้ถ้ามันสูงกันหรือว่าพอดีบ่
อ่า
พอดีป่ะครับ
นี่ง่ายง่ายนี่แล้วก็หันลงลง
พอดีอยู่พอดีอยู่
ให้ให้มันลองก่อนเนาะ
ก็ได้
ขี่มันก่อน
อ่าลองเบิ่ง
ปาตัว
ขี่มันครับ โอ้
โอ้เข้าท่าเข้าท่า
ขี่เป็น เออ
โอ้
โทษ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 
เบรกได้แฮน้
โอ
โอ
นี่เออ
้ เข้าท่า
ต้องเฮียน
ไปหางัวแล้วมั้งน่ะ
ต้องเฮียนใบขับขี่พร้อมเด้อ
เออ
ไปจอดไว้ห่มจอดไว้ห่มเด้อตีนระเบิด
จะไปเพิ่มปะ อ่า
นี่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 ก่อนนี่นี่นี่
ไอ้ที่งามแท้เลยนี่เนาะ
อ๋อครับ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 
โอ้พี่น้องเอ้ย
นี่น้องวิธีเอาขึ้นนี่อันนี้ เอาขึ้นเป็นอยังบ่นี่นะคือเห็นน้องยันนี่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 น้องละนี่นี่งับอันนี้ขึ้นก่อนเด้อนี่เด้อ
บ่ได้มาแต่เทื่อต้องมีเค้กบ่บ่
นี่นี่ นี่
แม่
เสีย
ก่อนเด้อ
แม่
นั่นแหละน้องพ่อพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ไปเนาะไปหัน
ไปไปคนคนมาเลย
อ่าตามขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย
มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นมือกล้องให้ก็ได้
ขายท้ายขายท้ายบ่ขายท้ายขายท้าย
มาพอแชนเดี๋ยวคอยจับให้
อืม
ฮะ
เอา
เป็นมือกล้องให้เพิ่นก่อนพี่น้อง
บ่คำเพิ่นเนาะ
ยังคือเอ้ามาวันนี้คือไล่รถไถมาบัดนี้
เอามาหาแม่ตู้เพิ่นแต่ละเทื่อนี่
เอาบ่คำเป็นมือกล้องให้หน่อยเด้อ
ซีน
พี่มาโฮมพี่เจ้าน่ะ
จักซีนจักเค้กซีนแห้ง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไปพุ่นบ่
จักข้าวจักมีครบชุดนะ จัดหนักจัดเต็ม
หลายอย่างหลายแนวอีดีเนาะ
อืมฉีดเขามันร้อนอากาศร้อนถึงมีกลิ่น
จนแหละ
เค้กแม่นเปื่อยไปแล้วบ่
พี่น้องเนาะ
เออมันฮ้อนเนาะ
เนาะเค้กเพิ่นเนาะ
อากาศร้อนเนาะ
คุณได้บ่
เค้กก็บ่แม่นเปื่อยแล้วบ่เค้กกะ
ไปคนขึ้นเลยเนาะ เค้กกะโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะจักสิเป็นแบบใดแล้วเนาะ
เป็นแบบไรเค้กก็คือเค้กแล้วบ่เซน
มันฮ้อนเนาะเพราะว่าเค้กแนวเขาใช้อันว่าน้ำน้ำเย็นน้ำมันตู้เย็นไหน
บ่ นี่เบิ่งอ่าสาวตัวเบาๆใต้มันบ่เด้อ
โอ้ว่าบุญเคยใช้พลังงานด้วยนี่
หาหาหาพร้อมกันเนาะ
หามเอาหามเอา
ที่ว่าใช้พลังงานได้โต
ไปบ่
เออมันหลายคนอยู่มื้อนี้แต่ก็ยังว่ามาสามคน
ต้องขาดได้ฮะ ขาดหัวนอดนี่เรียบร้อยได้เด้
โอ้เนาะถ้าหาจอดชิดเอาขึ้นทางลานรถเนาะ
แม่น
รุ่นนั้นรุ่นบุกน้ำลุยไฟมา
บ่จิตบ่จิต
เอาขึ้นนี้เลยบ่
กับบ่อแสนนี่คักละว่าสองคน
ขอโทษพี่น้อง
นี่ห้ามบ่ได้ถอดเกิบดิ
บ่อแสนตกน้ำทางเหนือบ่อต้าตกน้ำทางใต้
อ่า
เอออะเนาะอึ๊บส่งให้บ่จิตเลย
มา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 ฮึบโอ้ยหนักแท้นี่
ใกล้ๆได้ลูกอะ
อ่าพอบ่จิต
เอาเกลือนี่พี่น้องเนาะเกลือนี่แพ็คเลย
หลายอย่างหลายแนวไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย
อืมได้รถถีบใหม่อีกอันนี่ลึกแท้อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ็บปี
ชิ้น
อือ
ชิ้นแห้งพี่น้องเนาะ
เออมันสิยากฉันสิก้อยบาดนี่
เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกาเพิ่นได้ชื่อสิ่งของมาหลายอีหลีอันนี้
เอา ผลไม้เนาะ
โอ้โอ้ยังได้อยู่ยัง
เค้กมุนเบิดบ่
โอ้รถถีบมันก็แม่นบ่น่ะ
โอเคอยู่โอเคอยู่
ก็ถือกับแม่นเนาะ
อ๋อเนาะยังใหม่เลยอันนี้
ยังแจ่มเลยเนาะ
เข่าเข่าเอาขึ้นทางไหน
โอ
ให้เข้าบ่บัดนี้
้
เข่าขึ้นเลยได้บ่ล่ะเขาได้บ่
บ่ได้ดอก
บ่ได้บ่ได้ข่าวต้อง
บ่ได้แบกอ่าแบกหามคือทั้งนั้น
สบายดีเด้อเนาะเลยสบายดีเนาะ
เบิดแล้วบ่อันน่ะของน้อยๆน่ะ
อ่าทางน้องเพิ่นน่ะชื่อหยังเจ้าฮะ
ของน้อยเบิดอ่ะ
บ่ขาดบ่
อ๋อชื่ออุ่น
ไออุ่น
ไออุ่น โอ้เนาะบ่แม่นไอฮ้อนเด้อนี่เนาะ
เดินเดิน
อ่าเจ้าได้รถใหม่บ่นี่น่ะ
เอ็ดบาทนี่พอ
อื
อ่ามักอยู่บ่
ม
บัด
คักคัก
เนาะพ่อแม่
หามลงแต่เล่านะ
คักเนาะ
พี่น้องไงเนาะทางอันดาน้องไออุ่นเพิ่นว่ามักเนาะถูกใจบ่
คือว่าเบาเนาะ นี่อันว่าชิดขึ้นข้างมันนี่ให้เบาจิตหับลงเทิงมันนี่
ถูกใจบ่รถถีบนี่
ใจบ่
อ๋อต้องหาสิบโลเลยพี่น้องเนาะ
เออเนาะทางน้องเพิ่นก็นี่
พอดี
สอบหนึ่งเกือบเจ็ดแสนพี่น้อง
เบิ่งอยู่เนาะลองขี่เบิ่งได้บ่
พุ่นแหละพี่น้องเนาะโอ้
เดี๋ยวนี้ฮะเขาเมื่อเขาพาเข้ากัน
เออ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สำนักหนักแท้
คักบ่
โอ้
อ๋อเบาจิตแฮงเด้อมื้อนี้เนาะ
อันนี้คือน้องอันดาเจ้าบ่นี่
โอ้ เพื่อนพี่น้องเนาะ
ฮอดเนาะบ่แสนเนาะ
รถถีบใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะพักแล้วพักแล้วบัดเนาะ
โดย ไก่ทั้งมันมาเอาแท้อันนี้เนาะ
คักเลยพี่น้องเนาะ
สุดยอดเนาะของพี่เนาะ
เออให้กลัวรถเงินแก่มาโม่ไปขายบาทนี้มีแต่พักมีแต่หยะ
หมดเท่านี้บัดนี้อ๋อ
เป็นรถถีบพ่อแม่พี่น้องเลย
ไปขึ้นเทิงบัดนี้
เติมเนาะพี่น้องเนาะ
ขึ้นไปเบิ่งดูของอยู่เทิงพุ่นเนาะอ่าไปจ้ะ
เอาพี่น้องเนาะว่าเข้าไปตู้คือ
ไป ขึ้นไปเทิงๆเลยพี่น้องไปจิเองก็ได้
โอ้ยเนาะลืมไปแต่ว่าว่าตาเป็นหนอมาก่อนเนาะ
ไป เนาะ ฮ่า
อืม เนาะเอาเป็นมือกล้องไงมาแทนเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะสบายดีลูกสบายดีอะสบายดีอะสบายดีหรือเปล่า
นั่น
สบายดี
ถ้ากี่เป็นจังไดล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าคลองกะ
เป็นยังไงมันฮ้อนแน่ดิ
อากาศมันร้อนเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อยอากาศร้อนเนาะ
โอ้ฮ้อนซุบเด้อเนาะขึ้นมาเนาะ
ห่อนแล้ว
อ่าสบายดีเด้อไป
อ
อ่ะสบาย
ตู้เนาะ
่าตัว
ดีสบาย
โดยสบาย
เออ
เนิบๆแท้
ดีสบายดี
ดีเนาะ
นี่บ่เป็นหยังบ่นี่
นะแม่ลูกละย่อมือสบาย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถือว่ามาตรฐานอยู่
ดี
มาทานบ่
ได้แหละ
มาแกะ
มาตรฐานมาตรฐานโอ้โทษโทษเนาะกับเป็นตาย้านคือกันได้เนาะตีแห้งตีแห้งเจ้าใจเย็นอ่าโทษเจ้านะฮอดตารางเด้อนี่อย่าไปเข้าตารางเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปขยมมาก่อนน่ะได้ห่วย
เออเนาะ
มันบ่เป็นทางนั้น
โอ้
มันออก
นี่เนาะพี่น้องเนาะอ่า
เนาะ
อ่ะนั่งงามๆลูกนั่งงามๆโอ้เบิ่ง
อันนี้ มี น้ำปลาเปกกี้น้ำมันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อันนี้หมูพลอยคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เออ หมูฝอย
อันนี้ก็เป็นน้อยนุ่มโต๊ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋ออาจิโนโมโตะ
อ่าปลากระป๋องอันนี้
ปลาร้าเนาะ
ปลาร้าเนาะอ่านี่ขนมมานำเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเนาะนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
โอ้คักได้ขนมนี่เนาะ
เนาะ
เย็นเนาะกันนมพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็นมนี่อืม
เบิ่งเบิ่งแมวให้
เอากินเลยกินเลยเด้อ
แค่เลย
เขากระสอบบักใหญ่เนาะ
อืม
อืมจังพ่อจังว่าเตียงจนอ่อนเนือบเนือบดอกเนาะ
อืม
ตายตายตาย
หลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะ
อันซีนอันนี้ซีนแห้งนะไปดูเด้อ
โดย
ซีนตอกแล้วก็อันนี้ซีนลาบเนาะ
โดย
ซีนส่วนลาบนี่อยากมีกินพี่น้องเพราะว่ามัน
อ่ะ
มาแซงกะมันร้อนเนาะอากาศร้อนนะมีแต่ว่า
มันฮ้อนเนาะมันฮ้อน
อากาศมันร้อน
เบิ่งเบิ่ง
แล้วมันห่อน
เนาะเพื่อสิมาฮอด
มีแต่แกะเบิ่งเนาะว่าเป็นอะไรนะ
ของอยู่
แล้วก็ไข่สองแพ็คพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็มาม่าแล้วก็พิเศษแน่มื้อนี้เนาะ
แต่ว่ามันเหลือมันลื่นจังใดก็มาพี่เด้อบ่แสนเด้อเนาะ
โดย
โอ้โห
เอ่อ
ฮ้อนมื้อนี้ก็
คือจะบ่เรือแล้วว่าตาเอ้ย
บ่ตายันมันบ่ตายันเฮือนฮักกับพ่อผู้พี่น้อง
บ่กล้าขึ้นมาบ่
เอา
โอ
โอ้
้
ทหาร
สัญญาณเฮือนหัก
มาหาอันในตู้ปีก็ไปตู้ทุเท่าใดจักเค้กจักอ่าหมากไม้หมากตอกจัก
เค้กแม่นเปื่อยเลยจักเค้กไง
เกลือปลาแดกเป็นนัวพี่น้องเอ้ย
เอ้าเนาะกองเค้กคือมาคักแน่แท้บาดปีแซ่บอยู่นี่
นี่
คือบุ่มคือเบี้ยวแท้เนาะ
เอ้าสภาพทางในสิเป็นได้ไรมารุ่นเบิ่งบาดเนาะ
วาตาเอ้ยขึ้นมาเทิงสิวาตา
ฮะ
โอ้ย
บ่เห็นอยู่
มันเห่าเจ้าได้มาน
เออมาเฮาบ่
แมน
เปิดยันเถียงหัก
จักมันสิเฮาหยังเนาะมานี่กะ
โอ้ยพี่น้องเจ้าจะเป็นอะไรได้อันนี้เนาะ
คือเบี้ยวเลยนั่น
อ่าเนาะ
ต้องมีติ่งมันจะยากได้พี่น้องเอ้ย
ต้องมีแนวถือแน่เนาะ
จักแล้วชูเจ้าแล้วเต่งชูเจ้าขี่รถมา
โอ้ยรถไทยมาเนาะ
โอ้รถไถเนาะแม้แต่ประคองเจ้าของก็เกือบบ่อยากไล่พ่อแม่พี่น้องเลยบุ่มบ่อมบ่อมมาเนาะว่าคำ
เออ
แม่นแม่น
อืม
หน้าตามันจะเป็นจังไดเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะปบก่อนพี่น้องเอ้ยมาเข้า
ขึ้นมาแม่บอตาตบคือเป็นอย่างนี้นี่
เฮงไปเฮ็ดให้มันเห่าแล้วว่าตานี่
เอ้า มันก็สั่นมาจิตกันเลย หมุน
โอ
หมุน้แล้ว โอ
เรียบร้อย้
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใช้
เป็นแนวนั้นเลยนะ
ขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะเพราะว่ามันต้องมีแนวเต็งโอ้ย
บ่เค้กเนาะ
โมเมนเต็งมันรถไถเนาะ
รถไถมันกระทบกระเทือนเนาะ
อ่ารถไถเฮาแม่น
อ่าก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้อืม
ก็มันฮ้อนแน่เนาะ
อืม
เอาเลยอ่า
เอาบ่เป็นหยังดอก มันอยู่ที่ใจบ่เสียเลย
อ่า เนาะ
อ่าบ่ได้ก็ให้เต็มที่แล้ว
เอ้า ฟังฟังเว้านี่แพ้ผ่ากั้งยังเหลือข้างหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าเนาะก็
เป็นยังเป็นยังยังงามอยู่เนาะ
ยังงามอยู่ยังงามอยู่
ในใจ โอ้แสดงว่าเค้กเขานี่มาตรฐานเนาะนี่ก็ก็มีบ่มีคนเฮ็ดน้ำไหลเลยสูตรนี่น่ะเนาะว่าคำ
โอ้ เฮ็ดจังไดล่ะใช่พี่น้องเอ้ยเนาะมันเป็นแต่เนาะ
แม่น มันเป็นไปแล้วหนึ่งมากก็อากาศมันก็
ยังก็ต่อได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
ทางมันก็ยากแน่
ร้อนแน่
อ๋อทางยากพี่น้องเอ้ย
อากาศก็ร้อนแน่เนาะอ่ามันตีงก็มันก็คือว่าหั้นแหละกระทบกระเทือนมันก็
รถไทยเนาะมันเต็มหันเต็มนี่มันก็เฟก
นี่ไปนำ
เลย
แล้วอ่ะ
อืม
อ่า
อืม
อ่า
จักเสียงไก่จักเสียงหมาของพี่น้องเนาะ
อืม
อยู่ไร่อยู่นาเพิ่นน่ะ
มีครบทุกอย่าง
อืมเนาะ
อืม
มาบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดจั่งใดกับไผได้ซั่นแม่เฒ่า
ก็ไปมา
ให้เฮ้ย
กับไผหนึ่งข้าวหัวหน้าแม่เฒ่ากับไผหนึ่งข้าวอยู่บ่กับไผหนึ่งข้าวบ่หรือว่าคนหนึ่ง
ไปล้างมุ้งเด้อ
แน่บ่ดิ้นนำ
อย่าเล่นแห้งไรเพิ่นญาติ
เอาเราไปน้องเนาะก่อนอ่าระหว่างที่ว่ารออัน
แม่นแม่
ก็ไฟมากะมีเงินมาพร้อมพี่น้องเอ้ย
บ่ได้บอกบ่ว่ามาจากไสนี่บ่จิตเองยังบ่ทันรู้ได้นี่
อ่าก็สิเว้าอยู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ เออ
อ่าเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะก็มีเงินมาให้เพิ่นพร้อมมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
บ่
อ่า
แล้วก็ไปนะ
จักแสนมาก่อนหนึ่งสองสาม
สบายดีเด้อเบิดทุกคนเด้อ
โดยสบาย
สี่ห้า
โดยสบายดีเนาะ
ดีสบายดีเด้อ
โดยสบายดีพี่น้องเนาะ
ไปดี
โดยโดยหกแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ
600,000บ่
อ่าหกแสนนี่ก็คือสิให้ผู้ละสามแสนเนาะกับไปตู้ไปตู้ปีกับไปตู้ตุเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แม่นแม่น
เอาระบบกับไทยนะคือ
ครับ แล้วก็มีเงินเหลือมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเหลือซื้อเครื่องเข้าของอะไรเดี๋ยวว่าแสนสิอ่าเอาเพิ่มจะได้เนาะ
โอ้
อ่าพอดีเป็นเท่าไรบัดนี้พี่น้องเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนาะ
600,000 ปันกันผู้สี่เนาะ
พี่ว่าซี่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่พี่น้องเอ้ยเนาะกล้องบ่ใช่คืออยู่ต่ำกว่าหมู่แต่พี่น้องเห็นหน้าเห็นตาอยู่บ่อันนี้เนาะ
สี่แสน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย เจ้างามเป็นคนงาม
อ่าควบคุมแต่กล้องเจ้าของบ่จักเนาะ
นี่
เออ
งามงามงาม
เนาะพี่น้องเอ้ยก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็อ่าเป็นทางอันแม่มีพอวันคือเก่าเด้อแม่ตู้เด้อ
โดย
คนละครอบครัวของเพิ่นคือเก่าเนาะทางอันแม่มีพอวันอ่าแล้วก็ทางอันเอื้อยอ่าแคทเทิลแล้วก็เอื้อยวานิสซ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ โอ้
โดย
อ่าเค้กนี่ก็อ่าเป็นเค้กอ่าวันเกิดของลูกสาวแม่มีเนาะ
โอ้
อ่าเอื้อยเอื้อยอ่าเอื้อยวานิสซ่าเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
อ่าเป็นมื้อนี้เป็นวันเกิดของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็ Happy Birthday เพิ่นเด้อเนาะ
แม่นสุขสันต์วันเกิด
อ่าสุขสันต์วันเกิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
สันวันเกิดเนาะ
อ่า เค้กกะอ่ามันสะเทือนเนาะพี่น้องเนาะรถเนาะ
รถไถเนาะเฮาขี่รถไถมาเด้
อากาศมันก็ร้อนแน่บัดนี้มันก็ย่วยเบิดน้ำเนาะ
อากาศก็ร้อนเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
หน่อยเพิ่นนำเลยเอาเดี๋ยวสิเอาเงินให้ทางตู้เพิ่นก่อนเนาะผู้ละ400,000นะตู้เด้อ้
โอ
ดู
ไว้ใช้เนาะ
อ่า
โด ย
ครอบครัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยทางอ่าบ่ทำเนี่ยก็ป้อพิเศษขนาดเลยมื้อนี้เนาะ
โอ้
พันหนึ่งเลยพี่น้อง
รถถีบคันหนึง
รถถีบคันหนึ่งเลยเนาะ
ไล่รถถีบคันหนึ่งเลยเนาะ
ดีใจบ้างล่ะ
นางงามๆเลยที่เฮ้ย
ฮะดีใจว่าได้ที่บัตรนี่
ดีใจบ่ครับ
ดีใจบ่นะบ่าวถาม
ตั้งใจเรียนเด้อ
เอ
อ่าตั้งมุตั้งใจ
เออ
อตั้ง
เรียนเด้อแล้วทีได้ก็ค่อยขับค่อยขี่เด้อ
โดยฮะ
ระมัดระวังเนาะอ่าเอามาจุ
อืมโดยไม่เท่าปี
โดย
โดย
สี่แสนพี่น้อง
ยิ้มคือดีใจใช่ไหมเท่า เจ้าดีใจบ่
เว้ย
ใจได้เครื่อง
โอ้
ดีใจเนาะให้เงินพร้อมพี่น้องเลยอ๋อดีใจ
อืม
เนาะใช้กาแฟกินอีกดิ
ลานเพิ่น
อืมเอา
ใช่
ดีมีแฮง
อ่าสุขสันต์วันเกิดเนาะพ่อพี่น้อง
โดยจังอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเป่าเค้กได้อวยพรให้เพิ่นเนาะ
อืม
เออ
ได้แล้วได้แล้วเปอร์เซ็นต์
โอ้ย่านไปพี่น้อง
แม่นแม่น
ยานบ่
อ่า
อ่าตัวน้อยๆเนี่ย
เป่าเค้กเนาะ เด็กน้อยนี่ป้าดโตจ้องตาใส่เค้กอยู่พี่น้องเอ้ย
บาต้าบ่อยากเค้กบ่บาต้านี่เนาะคือเงียบแท้
เบิดขนมสองอันเลยยังบ่อิ่มเลย
อ่า
ย่อง
อืม
ย่องอันนั้นอันจองต้าใส่เค้กติ
โดย
โอ้ไปแล้วพี่น้องนะ
อืม
บุมบ่ำบุมบ่ำแล้วพู
อืมใส่แหละ
อ่าเถอะ
เออเว้า
ฮะปานนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าสุขสันต์วันเกิดทางอัน
เฮ็ดจังได
อ่าของเอื้อยไว้ซ่าเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่าจังไดก็ Happy Birthday เพิ่นฮ้องเพลงได้เพิ่นนี่พี่น้องเนาะ
หนึ่งสองสาม
ร้องเพลงเด้อปั๊ม
Happy birthday to you
ร้องเลย
Happy
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday to you อ้าวเป่าเลยอธิษฐานให้เพิ่นนี่เด้
อ่า โอ้ อ่ะเพลงกับมอดก้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังลมเด้
โอ้ย
ยังเนาะ
มันอากาศร่มพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใส่ผู้ใดสิเป่า
อ่า
อ้าว
เออ
อ้า
บ่ได้ถีบและ
ว
ตบมือตบมือตบมือมาเนาะ
เป่าเนาะพี่น้องเอ้ย
บาดเดียวเนาะ
ตบมือตบมือพี่น้องเอ้ย
อื
อืม
มเอาเนาะเค้กเอาพากินได้อหำเด้อวันนี้เด้อ
เฮ็ดจังได กินกินกินพากัน
ตัด
เออ
กินนั่นแหละ
ตัดไปก่อน
เนาะ
นี่ไว้ถาดไข่นี่ก็ได้นี่
อืมอืม
อ่าเจ้านี่เนาะ
แม่นว่ามันสิเพียงแนวอยู่
ได้ผลตัดเรียบร้อย
อ่าให้กินเลยหำเลยเนาะ
อ่านั่นแหละป้านี่แหละ ให้ทั้งน้องๆเพิ่นกินเนาะ
ให้น้องมันกินพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่าเนาะอืม
อันนี้ก็ดีใจได้แหละเน้องพ่อพี่น้องที่ว่าได้
โดยโดยอ้าวไม่ตู้เนาะอันอ่าขอบคุญขอบคุณแล้วก็โอชัยให้พรกับทางอันอ่า
นะ
ครอบครัวของแม่มี่พ่อพันธุ์เนาะ
อืมแม่นแม่น
โดยโดย
อิ่ม
โดย
อิ่มฮ่าฮ่ากินขนม
อี
อืม
วัดก้อนกับอิ่มบานนี่
อืม
อ้
เอาสองอันเลย
โดย
าว
ดิสองอันนี้
อ๋อสองอันนะบ่
โอ้ลูกหลานเพิ่นก็มีแต่คนเป็นตาฮักแต่แพงเนาะ
อืม
อืมเอาพี่น้องเนาะ
มาหามเฮียนนี่ห้องบ่อะไรครับ
อ่าโอเค
เบิ่งสิเอาหน้ามาหยาดน้ำให้เพิ่นก่อน
ปสอง
อ๋อมีน้ำมาอีก
อ๋อ
หยาดน้ำเพิ่นก่อนเด้อ
บาทอีกพี่น้องเนาะป้าเนาะ
โดยโดยคักแน่ดีพี่น้องวะ
เออ
โดย
น้ำหยาดในเพิ่นก่อน
อ๋อสาวทอง
ของเพิ่นเอาเด้อผู้ขาหยาดน้ำใส่แผ่นดินนาไล่ไปหา บุตรีบุตตาเฒ่าแก่พ่อแม่ตานาย แล้วของกินของทานของพ่อมีแม่วันนี่พ่อวันแม่มีเนาะ
โดย
โดยโดย
ให้หอดให้ถึง ให้เป็นของกินของทานของเพิ่นศาสตร์ได้ศาสตร์ได้ก็ดีเพิ่นมาสะมาทานให้ผู้ขาเพิ่นมาสดมาสวยผู้ขาก็ได้
เอาเอาเอา
โอ้
เฮ้
และเพิ่นมาสะมาทานมาสดมาสวยกะให้มีผู้สดผู้สวยเพิ่นอีกหลายกว่าเพิ่นมาให้ผู้ขานี่เด้อพ่อมี
เฮ้
โดย
เด้อแม่มีพ่อวันเด้อ
โดย
อ้าวเป็นของกินของทานของเผื่อนศาสตร์ใดศาสตร์ใดก็ได้หยาดหน้าไม้ทานไปให้เพิ่นให้หอดให้ถึงให้มันเป็นของกินของทานของเพิ่น
โดยโดย โดย
โดย
ศาสตร์ใดศาสตร์ใดก็ดี ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งแล้วก็ให้เพิ่นมีความสุขความเจริญ
โดย
และเพื่อนก็ดีไว้ใส่ให้พรให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้ง
น้องหยังก่อน
ให้สุขภาพเข้มแข็งเพิ่นก็ดีให้เพิ่นมันเพิ่นยืน
เด้ เห็นกินหมดเด้
แล้วศาสตร์ใดศาสตร์ใดก็ดี อันเอื่อยวันลิสาเนาะ
โดย
อันเค้กของเพื่อนก็ดี
แม่น
แม่น
น้องปั๊มบ่
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้ง
ยกมือขึ้นน้องน่ะ
ให้เพิ่นมันเพิ่นยืนเด้
นุบเจ็บเจือนุบมือเจ็บเจือ
มือกระสอบเบื้อง
อให้เพิ่นสุขกายสบายใจสาดใดสาดใดก็ดีให้เป็นของกินของทานของเพิ่นเท่าหนามเงินค้ำเพิ่นมาให้นี่ก็ได้
เออ
แล้วเพิ่นทานมื้อเช้าให้ไล่เขามื้อแรงทานผู้ขาก็ดีให้เป็นของกินของทานเพิ่นเด้อเออเงิน
โดย
โดย
กีบให้ลังเข้ามาหาเพิ่นเด้อเงินโนล่าให้ลังเขาเต็มกระเป๋าแน่นอังเพิ่นเด้อบ่ให้เพิ่นบกเพิ่นขาดเพิ่นคืนอีสั่งให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเพิ่นมันเพิ่นยืนเพิ่นก็ได้ ให้เพิ่นสุขกายสบายใจค่ะ
โดย
ส
ถูกศาสตร์ได้
ส
า
ศาสตร์ใดก็ได้
าธุเนาะ
แล้วก็หมดทั้งลูกทั้งเต่านี่แหละเท่าแซนแล้วก็
อ๋อ
โดย
เท่า
โดย
จิต
จี๊ดเท่าตาแล้วก็เท่าอีสังอีก
หลาย
หลายหลาย
หลายคนมานำกันนี่แหละ
หลายคนเนาะ
เออหลายคนมานับกันนี่แล้ว
พี่น้องเนาะ
เลย
ลูก
มีเบาเผยเบาคำเบาดำแน่พี่น้องเอ้ย
หมดทีมงานนี่เลยให้อยู่ดีมีแห้งคือกัน
เนาะ
โดย
โดย
ให้มันให้ยืนให้สุขภาพเข้มแข็งให้ถือหวยรวยเบอร์ลูกเอ้ยพวกเจ้า
สาธุเนาะ
อืม
ก็ได้
ส
สา
หมดทุกผู้ทุกคนจ้
าธุ
ธุเนาะ
า
สาธุสาธุเนาะ
อืม
โดยโดย
อืม
อ้าวบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อ
อ่าก็ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
ก็โอเคบัดนี้เนาะ แม่นก็ทางทีมงานเราก็สิได้กลับไปได้พี่น้องเนาะ
เนาะ
แม่
ทางมหามันก็โอ้ได้ถีบสมใจแล้วบัดนี้เนาะอ่า
ตั้งใจเรียนนั่นแหละบัดนี้ก็ได้สม
แม่นแม่น
ไว้ใช้ไอพรให้แม่มี่พอวันในตีลูกให้เอื้อย
บ่เป็นอยู่บ่ล่ะ
วันลิสาเบิ่งดู
แม่นดู
ขอบคุณขอบใจ
ให้อยู่ดี
เบิ่งดู
เพิ่นอยู่ขอบบุญขอบคุณเพิ่น
มีแห้งเด้อวันนั้นแม่ลูกย่อมือขึ้นได้แม่
ขอบบุญขอบคุณเนาะ
มีแห้งเด้อ
แม่วัน
โดย
แม่วัน
พอมีอันพอมีพอมีแม่
เอา
พ่อวัน
วัน
พอวัน
พอวันบ่
อ่าแม่มีพ่อวันเนาะ
แม่
แม่มีพอวันลูก
โดยโดย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเพิ่นซื้อรถซื้อล่างให้ก็ได้
โดย
ให้ได้หำได้เฮียนก็เว้าได้ตีลูกละเป็นเบาเบา
โดย
ยังเขินยังอายยังแบบดีใจได้รถจักรเลยนะบ่ได้รถถีบได้พี่น้องเลยเนาะ
โดย
ดีใจแห้งบ่
อ๋อดีใจแห้งเพิ่นนี่
โดย โดยเอาโอเคเนาะไปตุเนาะ
เอาเอาเอา
เลย
จับปั๊บก็เป็นปั๊บเลยเนาะ
ทางว่าจะได้จับปลาได้ได้อบัดนี้เด้อจะดีมีแห้งบัดนี้สุขสุข
เลยอยู่ดีมีแห้ง
เลย
คนเนาะ
เออหมดสุขสุขคนหั่นแหละให้มัน
เออเนาะ
โดยโดย
ให้ยืนเพิ่นก็ดีเพิ่นบ่ได้ทิมได้ปะเนาะ
โดยโดยโดย
โดย
โดย
แม่วันเนาะ
โดย
พอวันแม่มี
พอวัน โดย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเพิ่นบ่ได้ปะได้ทิมเพิ่นเลี้ยงเพิ่นเกลือ ข้าวน้ำถามป้าก็ดีมาเธอได้ก็ดีบ่ได้ทิมได้ปะเพิ่นก็ดีเพิ่นเลี้ยงเพิ่นเบิงเพิ่
โดยโดย
โดย
นก็ให้อยู่ดีมีแห้งเพิ่นก็ได้ ให้
โดย
โดยสาธุเนาะ
มันให้ยืนอืม
โอเคโอ
โอเค
หมดลูกหมดเต้าหมด
เคเอา
บัดนี้เนาะสบายดีเด้อแม่ตู้
ขอบหมดขัวเพิ่นแหละ
สบายดี
เด้อ
อ้าวอยู่ดีมี
เด้อเนาะ
เอาสบายดีน้องๆเด้อ
แห้ง เดี๋ยวสบายดีลูก
โดยสบายด
สบายดี
ี
โดย
นะบ่าวลูกเอ้ยสบายด
สบายดีเนาะ
ี
โอเคใช่น้องพี่น้อง
ไปลงมาถิ่นเจ้าบัดนี้เดี๋ยวสิบอกเจ้าเวลานั่นน่ะ
ไป ไปนะแม่ไป
เบิ่งรถถีบบ่อืม
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
อืมเอาโอเคสำหรับพ่อพี่น้องก็คือสิ
มาเถอะ อ่า
อ่าประมาณนี้เนาะอ่าทางบัจิตเองก็คือสิได้
อ่าเจ้าเงินขึ้นมาให้แม่ตู้
ขอตัวจบคลิปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่า เพราะว่า อ่ามื้อนี้เนาะอ่าทางรถใหญ่ของบ่แซนเพิ่นเข้ามาบ่ได้เนาะพ่อพี่น้องก็เลยได้เอา
นั่งลงลูกนั่งลง
อ่ารถไถของทางอ่าพ่อเฒ่าพ่อคำเพิ่นเนาะอ่าเอามาพี่น้องเอ้ยเอาจังไดก็คือว่าเด้อเนาะจังไดก็ขอให้เพิ่นเนาะหาอยู่ดีมีแฮงเนาะหาทางบ้านเกิดอ่าทางครอบครัวเนาะอ่าของแม่มีพ่อวันเนาะอ่าแล้วก็ทางน่าวันเกิดเนาะอ่าผู้ที่ว่าเจ้าของวันเกิดก็คือเอ้ยวาริสาเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ โอเค พี่น้องจังไดก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบิจิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพ่อพี่น้อง。